สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับจงไซเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม One Punch Man ในเซิร์ฟจีนตัวย่อเองครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูการต่อสู้ของอันดับ1กับอันดับ2ครับซึ่งเขาทั้งคู่เนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลยนะฮะเรามาลองดูอันดับ1ก่อนนะครับแต้มเนี่ยที่ 3,134 นะครับอัตราชนะเนี่ยอยู่ที่ 82.9% นะซึ่งถือว่าเป็นเยอะมากๆเลยนะครับโอเคเรามาลองดูอันดับ2นะครับ VIP นะครับอัตราชนะเนี่ยอยู่ที่ 70% นะครับแต้มอยู่ที่ 2,996 นะฮะก็ถือว่าแต้มไม่ค่อยได้ห่างกันมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันเลยนะครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูเจ้าบาคุซันด้วยแล้วกันนะฮะโอเคเราไปดูการต่อสู้เลยครับผมมาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับเป็นการเจอกันระหว่างอันดับ1กับอันดับ2ของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็คุณ VP นะครับใช้ตัวละครอย่างปู่บอมครับเฮลไฟเฟรมเกนจิไลนิ่งอัศวินขับเคลื่อนโบรอสร่าง2โซนิกร่าง2ครับส่วนฝั่งเรานะครับเกนจิไลนิ่งครับอัศวินขับเคลื่อนโบรอสร่าง2ซอมบี้แมนเฮลไฟเฟรมแล้วก็ปู่บอมนั่นเองนะฮะโอเคเปิดมาครับเลือกตัวละครมา3ตัวครับอัศวินขับเคลื่อนเกนจิไลนิ่งและก็เจ้าทัตสึมากิร่าง2นั่นเองนะครับเราจะโดนแบนเจ้าทัตสึมากิร่าง2ทิ้งไปนะครับฝั่งเขาเลือกมาเป็นเจ้าโซนิกกับเฮลไฟเฟรมครับเราเปิดต่อครับเฮลไฟเฟรมซอมบี้แมนและก็เจ้าวัคซีนแมนนั่นเองนะครับเราจะโดนแบนเจ้าวัคซีนแมนทิ้งไปนะครับส่วนเราเนี่ยแบนเจ้าบาคุซันฝั่งเขาเนี่ยทิ้งไปเหมือนกันนะครับ2ตัวสุดท้ายนะครับเป็นปู่บอมกับโบรอสอย่างแน่นอนครับซึ่งป้องกันการโดนแบนทิ้งไปนั่นเองนะ ก็ต้องบอกเลยครับว่าโบรอสของทั้งคู่เนี่ยเป็นในด้านของ ulti เลือดและก็ passive เลือดด้วยนะครับ เราเปิดมาเป็นฝั่งเราที่เปิดก่อนนะครับทั้งคู่เนี่ยเป็นโบรอสทางด้านของ passive พิเศษ2ทั้งคู่ด้วยเนี่ยโอเคน่าจะเป็นคู่ที่มันพอสมควรเลยนะครับฝั่งเขาได้เปิดมาก่อนเลยนะครับเราเป็นฝั่งสีแดงนะฝั่งเขายิง beam เข้ามาเลยครับโบรอสครับ ulti เลิศครับเข้ามาที่เกือบ 300,000นะฝั่งเรายิงสวนกลับไปบ้างนะครับยิงคืนไปบ้างแล้วกันซึ่งเมื่อสังเกตครับจะเป็นการปะทะกันระหว่างโล่สีส้มด้วยเนี่ยแล้วก็การโจมตีเข้าเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับเนื่องจากมีลูกน้องของโบรอสเนี่ยในการรับ damage นั่นเองนะครับ เฮลไฟเฟสฝั่งนู้น ulti คืนมาข้างครับฝั่งเรา ulti เข้าไปครับเป็น ulti เลิศด้วยฮะสวยงามมากก็จะติดเผาไหม้แบบ 100% ด้วยนะครับถือว่าดีนะ มองไม่ค่อยออกเลยนะครับระหว่างโล่สีส้มกับเผาไหม้เนี่ยอัศวินขับเคลื่อนฝั่งนู้นเข้ามาปาดไปครับก็ถือว่าแรงอยู่นะฝั่งเราสวนกลับไปบ้างครับอยู่ที่ 49,000นะครับฝั่งเขาติด force shield ทางด้านของเจ้าฮิลไฟเฟรมไปนะฮะมาเริ่มต้นใน turn ที่2ครับฝั่งเขาได้เปิดต่อเหมือนเดิมครับใส่ติดเจ้าฮิลไฟเฟรมของเราไปนะครับโดนลูกน้องของโบรอสเนี่ยเกือบตายเรียบร้อยแล้วนะครับยิง beam อีกครั้งหนึ่งนะครับลูกน้องของโบรอสของเราเนี่ยตายเรียบร้อยครับเข้าไประเบิดทีนึงครับที่ 401,000นะฮะโบรอสฝั่งเราครับเข้าไปยิงบ้างครับฝั่งเขาเนี่ยลูกน้องจะตายเหมือนกันนะ เอาเลยครับลูกน้องฝั่งเขาเข้ามาระเบิดคืนบ้างครับ 460,000 แล้วก็มาระเบิดอีกครั้งหนึ่ง 460,000 เหมือนกันฝั่งเราน่าจะเข้าไประเบิดอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียบร้อยครับฝั่งเขาเนี่ยร่วงไป1ตัวแล้วครับ ต่อไปฮะ ปู่บอมฝั่งเราครับเข้าไปตัดฮิวในแถวหน้าครับบึ๊บเข้าไปก็ถือว่าแรงนั้นติของปู่บอมเนี่ย 71,000 เลยนะครับเจ้าเฮลไฟเฟรมของเขาครับติด force shield ร่วงไปแล้วครับ จะเป็นฝั่งไหนที่เป็นฝ่ายชนะเนี่ยฝั่งเราเหลือ6เลยนะ เกนจิไลนิ่งครับ ulti เข้าไปครับเพิ่งผมเนี่ยเคยได้เห็น ulti ของมันครั้งแรกนะเนี่ย ปกติผมเห็นมันตายก่อนใครตลอดเลยนะครับ ไปครับถึงขับเคลื่อนฝั่งเราครับปาดสวนกลับไปบ้างครับใส่เจ้าปู่บอมแบบเต็มๆเลยเนี่ยมาเริ่มต้นกันใน turn ที่3ครับฝั่งเขาได้เปิดต่อเนื่องครับใส่เจ้า Hellfire Flame ของเราอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่ายังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ โบรอสครับยิง beam ด้วย ulti มาอีกครั้งหนึ่ง301,000นะครับปู่บอมเกือบหายเหมือนกันฝั่งเราเข้าไปยิงครับปู่บอมจะหายไหมฮะยิงเข้าไปไถ่ไปทีนึงครับ190,000นะครับปู่บอมเนี่ยร่วงไปแล้วครับซอมบี้แมนยิงครั้งหนึ่งครับติดกระดูกหักไปแล้วปู่บอมฝั่งเราเนี่ยก็ร่วงเหมือนกันครับ Hellfire Flame ติดเข้าไปครั้งหนึ่งครับติดเผาไหม้ทั้ง3ตัวเลยครับเจ้าเกนจิไปช็อตครั้งหนึ่ง เอาเลยครับฝั่งขาวครับอัศวินขับเคลื่อนครับง้างดาบเต็มที่ฟันเข้ามาครับติด Force Shield อีกแล้วครับฝั่งเราง้างดาบเหมือนกันฟันไปเหมือนกันเนี่ยติด Force Shield ใส่เจ้าโบรอสนะครับเอ้ยติดโบรอสทั้งคู่เลยนะเนี่ย เอาเลยครับฝั่งขาวครับดำเนินการต่อครับใส่เจ้า Hellfire Flame เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ Hellfire Flame ของเราเนี่ยร่วงไปเรียบร้อยเลยครับโบรอสฝั่งขาวครับเข้ามายิง beam ด้วย ulti อีกครั้งหนึ่งครับเข้ามาที่301,000เลยนะโอ้โหยิ่งนานยิ่งแรงนะครับโล่ของเจ้า Hellfire Flame เนี่ยหายไปแล้วนะครับเกนจิ Lightning ครับ26,000ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ ไปครับซึ่งกับเพื่อนครับปาดเข้ามาครับที่ 98,000นะครับหรือตอนนี้เนี่ยฝั่งเราเนี่ยจะแย่เลยครับฝั่งเราเข้าไปปาด3บ้างครับที่130,000ครับ คืออัศวินขับเคลื่อนเนี่ยเวลาเก็บ stack แล้วนะครับตอนมันเข้าไปปาดเนี่ยมันจะแรงขึ้นต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะซึ่งสูงสุดถึง4 stack เลยนะครับแต่ว่าในตัวของ ulti มันเนี่ยเขียนว่า3 stack น่าจะรวมกับ stack แรกด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่ามันขึ้นไปถึง4 stack เลยนะครับ เอาเลยครับฝั่งขาวครับก็ได้เข้ามาปาดอีกครั้งหนึ่งนะครับติด Force Shield ไปเหมือนกันโอ้โหเราไม่ได้ปาดครับเราจะปาดโดน Force Shield ตายเลยฮะโซนิกปิดไหมครับซอมบี้แมนร่วงครับโอ้โหเป็นอันดับหนึ่งที่เป็นฝ่ายแพ้ไปนั่นเองนะฮะ มันดีว่ะ ก็น่าจะเป็นเหตุผลมาจากทางด้านของเจ้าโซนิกฝั่งเขาเนี่ยได้เปิดก่อนนะครับเขาถึงเป็นฝ่ายชนะไปนะฮะโอเคเรามาเริ่มอีกคู่หนึ่งนะครับผมเนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูคู่ของเจ้าบาคุซันดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยชอบดูเจ้าบาคุซันเนี่ยเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากมันสับแรงดีนะครับก็คงจะต้องเป็นคู่นี้แล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวให้เขาเนี่ยเลือกตัวละครกันแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับค่อยสรุปตัวละครอีกทีนึงโอเคเลือกมาเลือกมาเฮ้ยเลือกแม็กสายฟ้าเหรอนะโอ้แต่ว่าแบนแม็กสายฟ้าว่ะ ทำไมต้องแบนแม็กด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับน่าจะเป็น meta ใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะโอเคฝั่งเราเนี่ยเป็น combo ของ Force Shield ด้วยนะครับเฮ้ยฝั่งนู้นเนี่ยมีปู่บอมด้วยนะ เขาจะใช้เป็นคอของตัวอะไรครับระหว่างปู่บอมกับคอเกียโรออกใช้เป็นคอของเจ้าเกียโรนั่นเองนะครับเอาเลือดพิเศษนะ ulti เข้ามาครับเนื่องจากถ้าเขาใช้คอของปู่บอมเนี่ยก็ Force Shield ก็เข้าอยู่ดีนะครับ ไปเลยครับทัศมากีร่าง2ครับฟูยุไคไปทีหนึ่งบึ้มเข้ามาครับที่170,000ติด Force Shield 6ตัวครับ โอ้โหฝั่งเราเนี่ยโดนเจ้าวัคซีนแมนก็หายไปเหมือนกัน เฮ้ยบาคุซันฝั่งนู้นสับเข้ามาครับ ยุงจิ้มครั้งหนึ่งครับบาคุซันฝั่งเราเนี่ยหายไปแล้วนะ โอ้แล้วฝั่งนู้นยังเหลือ6ตัวครับฝั่งเราเหลือ3ตัวแล้วนะครับแต่ว่ารอการกลับมาของเจ้าบาคุซันอยู่นะโอเคยุงฝั่งนู้นเนี่ยหายไปแล้วครับตัวปัญหานะ ไปครับเจ้าเกรวินนะครับอาจจะเป็นตัวที่เราเนี่ยสามารถพาพลิกได้นะครับมึนแถวหน้า3ตัวเรียบร้อยฮะปิ๊บปิ้วมาทีนึงครับปู่บอมตีซ้ำมาครับเนื่องจากความสามารถของเจ้าเกียโรนะไปครับตีของเจ้าเกียโรครับบึ้มไปทีนึงฮะ ปิดทางด้านของหลอดเลือดไปแล้วครับมาเลยครับเจ้าบาคุซันฝั่งเราครับเตรียมตัวจะสับแถวล่างอย่างแน่นอนครับ เคาะไปลูกบาคุซันครับเจ้าโซนิกเคาะไปก่อน เกรวินเคาะไปก่อนบาคุซันได้ชาร์จแล้วฟันไปทีนึงครับปู่บอมเกือบหายฮะเจ้าบาคุซันฝั่งนู้นเนี่ยหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยวินครับ ulti เข้าไปครับมือถึง3ตัวอีกครั้งหนึ่งครับปู่บอมเข้ามา ulti เข้าไปเนี่ย โอ้โหฝั่งเรานี่อาจจะพลิกได้อยู่นะแต่ว่าฝั่งเขานี่มีเจ้าทางด้านของ ผมจำชื่อตัวละครไม่ได้อีกแล้วนะครับมืออีกแล้วโอเคพูดไปก่อนเดี๋ยวรู้เองนะครับ ตัวอะไรวะบาคุซันเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยยังมีบาคุซันอยู่นะครับฟันเราเกือบตายเหมือนกันนะแต่ว่าเราไม่ตายนะครับมันติดอะไรอยู่ไม่รู้เหมือนกันนะครับเลือดน่าจะเยอะกว่าพอสมควรนะครับเอาเลยฮะเราฟันทัตสึมากิร่าง2นะครับโอ้โหไม่เข้าเลยฮะเข้าไปเพียงครึ่งเดียวนะครับ เจ้ากระวินครับย้ำไปทีนึงฮะแต่ว่าไม่ติดมือแล้วครับเนื่องจากเกิน turn ที่2ไปแล้ว เอาเลยฮะจะเป็นฝั่งไหนครับระหว่างฝั่งสีแดงกับฝั่งสีน้ำเงินนะครับเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าฝั่งไหนกันบ้างนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะเดาถูกไหมเอาเลยครับฝั่งขาวครับ ulti เข้ามาใส่เจ้าเกียโรฝั่งเรานะครับนอนลงไปกองเรียบร้อยครับมาเลยฮะ ulti ของทัตสึมากิร่าง2นะครับฟูยุไคทีนึงครับติดฟอร์ชิลถึง3ตัวอีกครั้งหนึ่งอุบาคุซันจะได้สับไหมเนี่ย ไปครับโซนิกขยับไปเกือบตายเหมือนกันลูก สับเข้าไปครับเตะเข้าไปลูกเอาเลยฮะบาคุซันโอ้โหไม่ได้สับท่านผู้ชมคือได้สับเนี่ยมีโอกาสชนะอยู่นะแต่ว่าแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายเราที่เป็นฝ่ายแพ้ว่ะ อ่ะย้ำเข้าไปครับเจ้าเกรวิน ปู่บอมเข้ามาตีปกติไป เพราะว่ามันเป็นความโหดของฟอสจิลทัตสึมากิในโหมดดวลเรียวไทม์ด้วยแหละนะครับมันเลยเป็นตัวละครที่ดีอ่ะตีเข้ามาครับก็ถือว่าเป็นฝั่งเราที่น่าจะเป็นฝ่ายแพ้เรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะ ulti คืนกลับไปบ้างครับ ปู่บอมก็ร่วงไปแล้วฮะเหลือเพียงแค่โอ้แต่ว่าน่าจะโดนปิดรอบนี้ว่ะเรียบร้อยร่วงครับโอเคก็เป็นฝ่ายสีแดงที่เป็นฝ่ายแพ้ไปนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับก็เพื่อนเนี่ยมีตัวละครตัวไหนไหมที่อยากจะดูเป็นพิเศษนะครับสามารถเมนไว้ได้เลยนะซึ่งมีคนอยากดูเจ้าซุยริวนี่หว่าผมว่าจะทำในการ ต่อสู้ของตัวผมแล้วนะครับเนื่องจากคนในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีคนใช้นะแต่ว่าในโหมดดวลเรียวไทม์เนี่ยไม่ค่อยเห็นนะก็คือเดี๋ยวผมจะทำใน การต่อสู้ของเซิร์ฟผมให้ดูแล้วกันนะครับเนื่องจากมีคนใช้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับในตอนนี้เนาะโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคน